เกรท วรินทรโต้ข่าวแทงข้างหลังอาร์ต พศุตม์พร้อมเคลียร์ประเด็นซุ่มคบสาวไม่ยอมเปิด จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม ออกมาแฉเรื่องราวว่าตนเองเคยถูกเพื่อนดาราหักหลัง ซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่มีคนโยงไปที่อักษรก.ไก่โดยมีชื่อของพระเอกเกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ติดโผด้วย ล่าสุดเกรทมาร่วมงานแถลงข่าวเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศล TTB ธนชาติประกันภัยพาร์ครัน 2023 ที่แบงกิ้งฮอลล์ชั้น 1 TTB สำนักงานใหญ่ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมเคลียร์ประเด็นซุ่มคบสาวแล้วไม่ยอมเปิด หลังเพื่อนซีบอยปกรณ์หลุดโป๊ะ ประเด็นที่อาร์ต พศุตม์ออกมาพูดถึงเรื่องเพื่อนแทงข้างหลัง คนก็โยงมาที่เรา จริงๆไม่ใช่ผมแน่นอน แต่ว่าก็เห็นข่าวนี้คนส่งมาให้ดูบ้าง และผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพี่อาร์ตไม่ได้หอ หมายถึงผมแล้วจริงๆก็ไม่ใช่ผมจริงๆ เพราะผมไม่มีลักษณะการกระทำแบบนั้นแน่นอน เขาออกมาบอกว่าเป็นรุ่นเดียวกันในวงการเคลียร์มากๆพี่อาร์ตเป็นรุ่นพี่ผมนิดหน่อย แต่ว่าพี่อาร์ตเข้าวงการมาก่อนผม แล้วก็ได้เจอกับพี่อาร์ตตามงานช่องไม่ได้มีประเด็นอะไร เขายกหูมาหาเราส่วนตัวไหม ไม่มีครับ เคยร่วมงานหรือเล่นละครด้วยกันไหม ส่วนใหญ่เป็นงานรวมๆของช่องมากกว่า แต่งานที่ร่วมกับพี่อาร์ตเลยยังไม่เคยครับ เรื่องนี้กระทบความเสียหายต่อเรายังไงบ้าง ไม่มีนะ คือถ้ามีโอกาสก็ได้พูดจริงๆแล้วอะคนก็อาจจะคิดไปไกลอาจจะมีเราบ้าง เพราะว่าเป็นกอไก่อาจจะมาถึงเรา แต่ก็ดีที่ได้พูดว่าไม่ใช่เราการเดาของคนในโซเชียล ผมว่ามันก็ทำให้คุณสามารถเข้าใจผิดได้ อย่างถ้าคนอ่านข่าวสัก100คนแล้วเขาไม่ได้เห็นผมพูดในวันนี้อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผมได้ มีโอกาสก็ได้บอกเขาว่าไม่ใช่ผมแน่นอน เครียดไหมข่าวแรงเหมือนกัน คือจริงๆไม่เครียดเลยครับ เราได้เคลียร์กันไหมพอเป็นข่าว จะเคลียร์อะไรคือไม่ค่อยได้เจอพี่อาร์ตแล้วไม่ได้มีงานได้ร่วมกัน แต่ก็เห็นเขาขายหมูกรอบในโซเชียลอยู่ถามถึงล่าสุดบอยบอกว่าเรามีแฟนแต่ไม่เปิด ยังไม่มีครับ โสดสนิท หัวเราะ หล่อขนาดนี้ต้องมีบ้างแหละ ก็มีบ้างแต่โสดสนิทครับ ถามว่ามีคนคุยไหมไม่มีครับผม บอยเคยเจอไหม ไม่มีจะเคยเจอได้ยังไงเล่า ถือเคล็ดหรือเปล่าเลยไม่เปิด ไม่ใช่ยังไม่มีจริงๆ แต่เห็นไปแซวแมทภีรนีย์บ่อย กับแมทจริงๆก็แซวบ่อย แล้วแมทดื้อไหม ดื้อ เด็กดื้อต้องโดนอะไร โดนตี ยิ้ม อย่านะนะ เขาเซ็กซี่ ผมเห็นเขาแบบออกกำลังกายเล่นเทนนิสจริงจังก็เลยรู้สึกว่าเขาสวยขึ้น firm ขึ้น ตัดผมใหม่ด้วยก็เลยชมสักหน่อย คนก็ชวนจิ้น คือจริงๆรู้สึกดีใจที่คนยังจิ้นกับแมทอยู่อันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนแต่กับแมทก็แซวๆกันแบบนี้ จะลุ้นขึ้นไหม ไม่น่าจะขึ้นครับ เป็นเพื่อนกันครับ หัวใจว่างเลย ครับ ใครชอบก็ลุยได้ครับ บ้านไม่เคยล็อก หัวเราะ ทำไมถึงยังไม่มีใคร โหยทุกวันนี้เวลาดูแลตัวเองยังไม่มีเลย ก็ทำงานครับ ยิ้ม หาคนมาดูแลสิ ก็นั่นแหละได้คำตอบแบบนี้ทุกปี ยิ้ม แม่กุ้งบอกซีซั่นใหม่แม่ต้องรีบหาสะใภ้แล้ว อ๋อเดี๋ยวมีการตลาดทางบ้านออกมาเมื่อไหร่ก็น่าจะได้เห็น หัวเราะ แจ็คกี้ ชาเคอลีน คนเชียร์ต้องเชียร์ต่อไปไหม กับแจ็คกี้ก็คุยผ่านน้ำตาล พิจักขณา อยู่ ยังถามสบายดีไหม แล้วไม่คุยตรง ไม่หมายถึงผมถ่ายละครกับน้ำตาลก็ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าผ่านโทรศัพท์ได้คุยกันบ้าง ถามสารทุกข์สุขดิบ เกรทกับแจ็คกี้ปล่อยให้เป็นตำนานต่อไป จริงๆเป็นตำนานก็ดี เรามีแต่จิ้นเขาไม่มีจริงสักทีเนอะ ก็น่ารักดีน่ารักไปอีกแบบ ตอนนี้ฝากผลงานหน่อยเพราะหลังจากมีละครกับอแมนด้าคนก็เชียร์ให้จีบ โห เชียร์คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย3 คนแล้วไม่มีอะไรถ่ายละครกับน้องๆก็เก่งสวย คือสวยอยู่แล้วใครๆก็รู้ คือเราสายตาแวววาวตลอดนะ คือบทละครครับ ดีใจครับ ที่ได้ร่วมงาน ถ้าได้ร่วมงานกันอีกก็ดี ส่วนผมตอนนี้ก็เราถ่ายละครอยู่ น่าจะปีนี้น่าจะได้ดูแล้ว น่าเป็นละครรับเชิญเป็นฟอร์มยักษ์ทางช่อง3ได้ดูแน่ครึ่งปีหลัง แล้วก็ปีนี้ถ่ายอยู่2 เรื่องครับ